ตัวโปรแกรม FFC ตัวนี้ก็มีประโยชน์ในการที่เรานำไปใช้สามารถบันทึกข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เลยที่หน้างานที่อยู่ที่บ้านค่ะโดยลดเรื่องของข้อจำกัดที่เมื่อก่อนที่เราจะบันทึกโดยการใช้กระดาษ แต่ว่าตัวโปรแกรมเนี้ยก็คือสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ในการให้เราบันทึกได้เลย รวมทั้งในเรื่องของรูปแบบงานอื่น ๆ ที่เรามีการทำอยู่ก่อนแล้วนะคะ ในเรื่องของงาน long term care หรือการดูแลแบบกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงระยะยาวมา ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็มีโอกาสได้นำไปใช้งานที่บ้านด้วยเหมือนกันนะคะ
เมื่อก่อนเราก็เคยต้องจดมาก่อน short note เวลาออกไปเยี่ยมนะคะ short note มาแล้วก็มาลงในโปรแกรม มันก็เลยเหมือนกับเป็นงานซ้ำซ้อน แล้วก็ไม่สามารถจะรู้สภาพร่างกายหรือความก้าวหน้าของคนไข้ในขณะที่เยี่ยมได้เลยต้องกลับมาดูทีหลัง มันก็เลยจะช้า แต่พอใช้ FFC ทุกอย่างมันง่าย แล้วก็รวดเร็ว แล้วการทำงานก็เปลี่ยนไป คือสามารถอยู่ที่บ้านคนไข้สามารถรู้ได้เลยว่า เอ๊ะ คนนี้ครอบครัวเขาเป็นยังไง ความเป็นอยู่เป็นยังไง เขาเคยเป็นโรคอะไรมา มีโรคทางพันธุกรรมไหม คือดูรู้ได้เลย อย่างที่ยกตัวอย่างบ่อยๆ คือ stroke เขา stroke มาเมื่อวันไหน เพราะว่าเราจะต้องฟื้นฟูภายใน หก เดือน หลังจากที่มีอาการ ไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาจะติดเตียงไปเลย เดินไม่ได้
ตัว FFC เองเนี่ยมันก็คือ mobile application ตัวหนึ่งนะครับที่ไปดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลของโรงพยาบาล ซึ่งเดี๋ยวนี้เราเชื่อมกับตัวฐานข้อมูลที่เรียกว่า เจ เอช ซี ไอ เอส ซึ่งปัจจุบันก็ใช้ในรพสตทั่วประเทศอยู่นะครับ โดยข้อมูลนี้เราจะดึงขึ้นมาบนระบบคลาวด์เรา เพื่อจะสร้างเรื่องความสัมพันธ์นะครับ เรื่องการบันทึกให้ให้ฉลาดขึ้น พร้อมกับตอนนี้เราใส่ไว้คือเรื่องระบบ เอ ไอ เข้าไป เพื่อไปวิเคราะห์เรื่องของของปัญหาสุขภาพของคนคนนั้น แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ โดยให้ออกมาเป็นสกอร์ขึ้นมา
คือเมื่อเรารู้แล้วว่าตำบลเราเนี่ยมีปัญหาโรคอะไรจาก FFC โปรแกรมนี้นะคะ หรือคนไข้ผู้สูงอายุ ตอนนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตอนนี้ประชาชนในตำบลเรา สามหมื่นสองพัน อ่ะ เป็นผู้สูงอายุตั้ง สี่พันสองร้อย แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้วางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เราก็อยากจะให้คนไทยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะพัฒนาการให้บริการของรัฐเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ เป็นเป็น Smart Officer มากขึ้นนะครับ โดยใช้พวกเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับ แล้วผมเชื่อว่างบประมาณของแผ่นดินที่ในเรื่องของการสาธารณสุขในการ ในการรักษาจะลดลงนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอีกก็คือเมื่อสุขภาพคนไทยแข็งแรงขึ้น คนไทยก็สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพต่างๆ ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของคนไทยดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะครับ